ถ้าคุณรัก ในอธิปไตยของชาติแล้วยืนหยัด คุณก็กล้าเหมือนแม่ทัพเขา ถึงคนจะน้อยกว่าแต่ยืนยันว่านี่คือประเทศไทยถ้าจะรบก็จะรบ เสียเปรียบก็จะรบได้เปรียบก็จะรบ มันต้องยืนหยัดตรงนี้ให้มั่นคงเสียก่อน แต่นี่ไปอ่อนข้อให้เขาลุงอยากได้อะไรบอกหลานมาเดี๋ยวหลานจัดให้ นี่ไม่ใช่แทคนิคการเจรจาอย่างที่ผมบอก แทคนิคการเจรจามันก็ต้องเหมือนแม่ทัพเขา คุณต้องกล้าขีดเส้นตายต้องกล้าประกาศว่านี่คืออธิปไตยของชาติถ้าไม่ขึ้นไปถ้าไม่ลงไปกูจะยิงมึง มันก็ต้องแบบนี้ไงครับ ผมถึงบอกว่าธงมันต้องชัดเสียก่อนส่วนรายละเอียดการเจรจาแทคนิคการเจรจามันก็ว่ากันไป แต่นี่ทิศทางก็ไม่ชัดการเจรจาก็ไม่ใช่ ไปไปมามามันเป็นการขายประเทศ กลยุทธ์ที่แม่ทัพเขาทำไว้ดีในบริเวณพื้นตะเข็บชายแดนทั้งทัพภาคที่สองทั้งทัพภาคที่หนึ่ง มันเป็นกลยุทธ์ทางการทหารที่แพทองธารไม่เคยรับรู้เลย ผมก็งงมาก กลยุทธ์ทางการทหารที่เขาไม่เปิดเผยแต่ที่เอามาเล่าให้ฟังนี้เพราะว่ามันเปิดเผยไปแล้ว เขาไม่เปิดเผยแต่กลับไปถูกเปิดเผยโดยแพทองธาร ว่าไอ้แม่ทัพไม่ใช่ฝ่ายเรา ถ้าแม่ทัพของประเทศไทยไม่ใช่ฝ่ายรัฐบาลรัฐบาลก็ไม่ใช่ฝ่ายกับประชาชนใช่ไม่ใช่